สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคน วันนี้สุริพรนึ่งข้าวติดเตาเสร็จแล้ว สุริพรก็จะไปซื้อกาแฟที่เซเว่นนะคะ ตอนนี้สุริพรก็มาถึงเซเว่นเรียบร้อยนะคะทุกคน จะมาซื้อกาแฟเอสเปรสโซ่จ้า จ้า
กินง่ายสบายท้องที่เซเว่น
รอกาแฟ
สนับสนุนการช็อปโดย มีโซดาลีโอติดตู้เย็นไว้สดชื่นทุกวัน โซดาลีราคาเพียง ห้าสิบห้า
ได้เลย ไปออกจากเซเว่นกันดีกว่ากลับบ้าน กินกาแฟแต่เช้าก็มีคนแซวนะคะทุกคน เขาบอกว่าอากาศไม่ร้อนก็กินกาแฟว่าซ่าน แล้วก็เดินเดินไปนะคะ เดินไปถึงบ้าน มืดมืด เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ มาดูที่เราติดเตาไว้ ไม่รับทุกคน นี่ ชีวิตประจำวันของสุริพรนะคะ มาทำงานนึ่งข้าว ตอนนี้เราก็เปิดดูค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว อีกนิดนึง ก็จะกินกาแฟกันนะคะ เปิดหน้ากากออกก่อน แล้วก็จะกินกาแฟนะคะ เอสเปรสโซ่ อืม คนใหม่ชงขมขม บ๊ายบายทุกคน.